สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้นายโต้รุ่งพามาที่ปราสาทห้วยแคนนะครับอยู่ที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถามว่าผมมาที่นี่ทำไมนะครับต้องบอกก่อนว่าผมทำนาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์หรือโคกหนองนานายโต้รุ่งนะครับ ระยะทางจากโคกหนองนาผมมาที่เนี่ยห่างประมาณ12 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ผมเองก็เป็นคนพื้นที่นะ แม่ผมเป็นคนนครราชสีมาอำเภอห้วยแถลงนี่แหละนะครับพ่อผมเป็นคนบุรีรัมย์อำเภอลำปลายมาศนะครับหลายๆครั้งที่ผมเห็นปราสาทที่จังหวัดบุรีรัมย์มีเยอะแยะมากมายนะครับทำให้เกิดความสนใจนะครับว่าตัวแท้จริงแล้วผมมาจากไหนนะ ต้องบอกก่อนว่าปราสาทแห่งนี้เป็นหนึ่งใน121ปราสาทนะครับที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับ ถามว่าท่านสร้างทำไมนะครับสร้างเชื่อมระหว่างหัวเมืองต่างๆนะครับ เส้นทางระหว่างยโสธรปุระหรือ ปราสาทนครธมณปัจจุบันจนถึงเมืองพิมายหรือวิมายหรือวิมายะนะครับ เป็นเส้นทางที่มี ปราสาทลักษณะนี้นะครับอยู่ทั้งหมด17แห่งนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยคือ9แห่ง ปราสาทห้วยแคนเป็นหนึ่งในปราสาท ที่ได้รับการบูรณะนะครับ ผมก็ มีความสนใจเรื่องปราสาทเพราะมีความผูกพันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับเพราะเกิดมาก็อยู่ท่ามกลางปราสาท นะครับทีนี้วันนี้ผมก็จะพามาดูที่ปราสาทห้วยแคนนะ ถามว่าปราสาทห้วยแคนคือลักษณะของปราสาทที่เรียกว่าธรรมศาลา ธรรมศาลานะครับภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าธรรมศาลาหรือ firehouse หรือบ้านมีไฟนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นที่พักคนเดินทางบางคนบอกเป็นโรงแรม เป็นถ้าภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า guest house rest house นะครับ firehouse นะครับ แล้วก็ house of fire นะครับซึ่งเขาเขียนได้หลากหลายนะ จริงๆสถานที่ตรงนี้มันไม่ให้เป็นที่พักอาศัยนะครับแต่เปรียบเสมือนวัดในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ซึ่งท่านนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานนะครับสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็ ในการบันทึกศิลาจารึกของศิลาจารึกพระขันเนี่ยบอกว่าชัดเจนว่าการสร้างธรรมศาลาลักษณะนี้นะครับมีทั้งหมด121แห่ง นะครับรอบๆพระนครนะครับสมัยก่อนเขาเรียกว่าตรงนครธมที่พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยสร้างไว้เนี่ย จนถึง ปราสาทหินพิมายก็ไม่ได้ไกลมากนะครับไม่ได้ไกลมาก ในระหว่างทางเนี่ยหมายความว่าถ้า ยโสธรปุระหรือนครธมตรงนี้แล้วปราสาทพิมายตรงนี้นะครับก็จะมีปราสาทเล็กปราสาทน้อยนะครับอยู่ระหว่างที่เราทำศาลานี้นะครับ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนปราสาทที่สร้าง121แห่งนะครับ แล้วก็ เส้นทางในลักษณะการ สร้างธรรมศาลาลักษณะนี้คือมีทั้งหมด5เส้นทางจากเมืองพระนครนะครับ เส้นทางที่ จากเจ้าสุธรปุระนะครับหรือนครธมปัจจุบันมาถึงเมืองพิมายเนี่ยเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่ผมเมื่อพูดไปเมื่อสักครู่นี้ มีปราสาทลักษณะนี้ทั้งหมด17หลังนะครับ ลักษณะของธรรมศาลาเนี่ยมีวัตถุประสงค์คือ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ บูชานะครับ พระโพธิสัตว์ที่เป็นพระพุทธรูปด้านในนะครับ ซึ่งปราสาทแห่งนี้ ได้รับการบูรณะแต่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นก็คือ ที่เป็นเทวรูปนะครับก็คือจะไม่อยู่แล้วนะครับผมก็จะเห็นลักษณะปราสาทลักษณะนี้นะ ลักษณะปราสาทที่เขาวัดจากเมืองพิมายวิมายะหรือวิมายเนี่ย ห่างกันที่ผมดูจาก Google นะครับห่างกันประมาณสักบางศาลาบาง ปราสาทก็จะห่างกันหน่อย20กว่ากิโล24กิโลเมตรก็มีนะครับแต่ลักษณะประมาณ20ตัวเฉลี่ยผมดูเฉลี่ยก็คือ9ปราสาทตั้งแต่เข้ามาในเขตเมืองไทยจนถึงปราสาทพิมายเนี่ย ผมดูแล้วมันลักษณะเป็น เดินเท้า1วันนะครับเดินเท้า1วันนั่นหมายความว่าการเดินทางของคนสมัยโบราณเนี่ย1วันเดินพักทีนึง1วันพักทีนึงนะครับ ลักษณะศาลาเนี่ยที่ผมเห็นนะครับมันไม่ให้ที่อยู่อาศัยนะมันเป็นเหมือนวัดนะครับเป็นวัดแล้วก็ต้องมีจุดไฟไว้ตลอดเวลานะครับเขาถึงเรียกว่าบ้านมีไฟนะครับบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสิ่งที่ตัวเองศรัทธานับถือนะ อันนี้คือทำไมถึงมีธรรมศาลานะครับ ธรรมศาลา17แห่งนะครับ ที่เป็นอยู่ระหว่างเส้นทางระหว่างพระนคร หรือที่เรียกว่ายโสธรปุระนะครับมาที่เมืองพิมายเนี่ยมีทั้งหมด17แห่ง ในเมืองไทยมีทั้งหมด9แห่งนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่นะครับพระนครอยู่ที่นครธมเนี่ยปราสาทตาเมืองโต๊ดนะครับ อยู่ชายแดนที่จังหวัดสุรินทร์นะครับห่างจากพระนครอยู่ที่247กิโลเมตร จากตาเมืองโต๊ดเป็นปราสาททมนะครับห่างจากปราสาทตาเมืองโต๊ด27กิโลเมตร ปราสาทบ้านบุนะครับห่างจากปราสาททม25กิโลเมตร ปราสาทหนองกงห่างจากปราสาทบ้านบุอีก26กิโลเมตร ปราสาทหนองปล้องนะครับห่างจากปราสาทหนองกงอยู่ที่ประมาณ21กิโลเมตรนะครับจากหนองปล้องไปปราสาทตะเปล่งนะครับห่างจากปราสาทหนองปล้อง18กิโลเมตร จากนั้นไปที่ปราสาทสำโรงนะครับจากปราสาทสำโรงมาที่ปราสาทห้วยแคนอยู่ที่18กิโลเมตร จากนั้นไปปราสาทกู่ศิลา ห่างจากปราสาทห้วยแคน24กิโลเมตร แล้วก็ไปถึงปราสาทพิมายนะครับห่างจากปราสาทกู่ศิลาระยะทางราวๆ31กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือเป็นธรรมศาลา9แห่ง ที่ผม เล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับ ถามว่า ศิลาจารึกที่ปราสาทพระขันบันทึกไว้นะครับ ในเส้นทางนี้มีทั้งหมด17แห่งในเมืองไทยมีอยู่9แห่งนะครับ ก็มีคนสำรวจนะครับมีครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับมีการศึกษามีการวิจัย มีการนำข้อมูลต่างๆมารวบรวมนะครับเพื่อสืบทอดให้กับคนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเส้นทางนี้ที่เขาเรียกว่าราชมันคลานะครับราชมันคลาเป็นศัพท์ทางวิชาการของนักวิชาการที่เมืองไทยเป็นคนตั้งนะครับ เส้นทางนี้ ในภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า Royal Road นะครับ หรือ Royal Route นะครับแล้วแต่ว่า จะตำราเล่มไหน เพื่อนๆครับตอนนี้ผมจะพามาดูที่ตัวปราสาทเนาะ โดยปกติแล้วปราสาทแห่งนี้บอกว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออกอยู่นี่ นะแสดงหน้าทางเข้าปราสาทตรงนี้แต่พอผมดูแล้วเนี่ยมันไม่มีลักษณะบันไดทางขึ้นเนาะ ไม่มีทางขึ้นแล้วมีประตูฝั่งนู้นด้านเดียว ในข้อมูลก็บอกว่ามีประตูเข้าด้านเดียว มาดูด้านข้างนิดนึงครับ เนี่ยครับบานที่1ที่2ที่3ที่4ตรงโน้นนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้ จริงๆก็4บานป่ะ
มองไม่เห็นไปสีบานไหน
นี่ครับเนี่ย1 2 3 4ตรงนู้น ตรงนี้ครับตามผมมาเลยครับมาดู บานที่1นะบานที่2บานที่3แล้วก็บานที่4ตรงนี้นะ แล้วไอ้ฝั่งนู้นคือ ปกติจะทึบอีกฝั่งหนึ่งทึบนะครับฝั่งนี้จะมีหน้าต่างอยู่4บาน นะครับ
ฝั่งนู้นก็ไม่ทึบนะเป็นหน้าต่างเหมือนกันนะ
ก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ลักษณะโครงสร้างของธรรมศาลาจะเหมือนกัน 100% ทุกหลังไหมอันนี้เราพูดตามข้อมูลที่เรามีนะครับแล้วก็ตามข้อสันนิษฐานของนักวิชาการนักโบราณคดี ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ลักษณะโครงสร้างของเขาเขาใช้ศิลาแลงเนาะ ศิลาแลงเป็นฐานขึ้นไปศิลาแลงก็คือ ผมเคยดูใน YouTube นะศิลาแลงมันเป็นเหมือนหินชนิดหนึ่ง พอมันอยู่ใต้ดินนะเวลาเขาจะขุดศิลาแลงเขาจะเปิดหน้าดินออก แล้วเขาจะขุดศิลาแลงมันค่อนข้างจะนิ่ม ยกขึ้นมาเนี่ยทิ้งไว้ให้แดดผึ่งแดดปุ๊บเนี่ยมันจะแข็งแบบนี้เลยครับ เหตุผลที่มันมีลักษณะเป็นศิลาแลงแข็งเนี่ยเพราะมันมีแร่เหล็กอยู่นะครับแร่เหล็กอยู่แล้วมีแร่อีกหลายๆตัวอยู่นะครับทำให้มีความแข็งแรงนะครับพอยิ่งตากแดดตากลมขนาดนี้ยิ่งแข็งขึ้นนะครับดูลักษณะเนี่ย ปราสาทแห่งนี้คือสร้างอยู่ในช่วงปีพ.ศ. 1724 ถึง 1761 ประมาณนี้นะครับก็คือประมาณ 800 ถึง 840 ปีที่แล้ว คุณดูนะครับลักษณะโครงสร้างของเขาเนี่ยเป็นศิลาแลงลักษณะการเรียงของก้อนหินของเขาเนี่ย ลักษณะจะเรียงไขว้ ก้อนหินจะไม่เท่ากันทั้งหมดนะมันจะมีก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับแต่ด้วยภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณเนี่ยคือเขาจะมีเรียงสลับกันไขว้กันขึ้นไปนะครับอย่างเงี้ยทำให้ลักษณะการกดมันแน่นดูจากก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้คือมันก็ไม่ได้เท่ากับ2ก้อนนี้ถูกไหม มันก็คือมีลักษณะ มีแรงกดลงมาตรงนี้นะครับก้อนนี้ก็คือจะไม่เท่ากับก้อนนี้แหละลักษณะการเรียงของเขานี่ลักษณะเรียงเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะประตูทางเข้าปราสาทนะครับหรือธรรมศาลาหรือบ้านมีไฟนะครับ อีกฝั่งด้านนี้นะครับ กรอบประตูต่างๆจะทำด้วยหินทรายนะครับแล้วก็จะมีการแกะสลัก แล้วปกติจะมีทับหลังอยู่ด้านบนนะครับณตอนนี้ไม่มีทับหลังอยู่แล้วนะครับไม่มีทับหลังอยู่แล้วนะ แล้วก็ลักษณะ การซ้อนกันของหินศิลาแลงนะครับ สังเกตว่ามันจะมีก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วมีลักษณะเป็นก้อนเล็กอันนี้เป็นเหมือนลิ่มเพื่อทำให้เกิดการ กดทับของก้อนบนลงมาก้อนนี้ลงมาก้อนนี้ ในขณะเดียวกันก็กดทับก้อนตรงนี้ด้วยทำให้เกิดการแน่นนะครับอันนี้คือเป็นภูมิปัญญานะครับนั้นเท่าที่ผมตั้งข้อสังเกตนะ มันจะไม่ได้มีก้อนใหญ่เท่ากันหมดนะครับ สังเกตก้อนนั้นนะครับก้อนนั้นลักษณะมีลักษณะเป็นบากด้วยนะเป็นบากนะครับก็คือเหมือนกับว่าเวลาการตัดมาเนี่ยอาจจะไม่พอดีเพื่อต้องให้ตรงกับร่องนี้ถูกไหมก็จะมีการบากมันให้มันร่องให้พอดีกัน นั่นหมายว่าการตัดของศิลาแลงมันอาจจะไม่ได้ ลักษณะเป็น ก้อนเท่ากันเป๊ะๆนะ ก็มาตัดแต่งเอาภายหลังนะครับก้อนนั้นนะครับเห็นไหม ลักษณะการตัดมาเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็มาบากเพื่อให้เส้นตรงกับเส้นนี้นะเส้นตรงกับเส้นนี้ อันนี้เท่าที่ผมตั้งข้อสังเกตนะ ผมดูอีกมีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นปราสาท ห้วยแคนก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับเท่าที่ผมเห็นเป็นต้นมะขามหมูนะกับต้นมะขามใหญ่ยากมากนะครับใหญ่ยากฝั่งนี้จะทึบนะครับจะทึบ
นั่นน่ะมันหน้าต่างหรือเปล่า
ตรงนี้ไม่แน่ใจมีหน้าต่างไหมนะครับ
ใช่หน้าต่างไหมนะ
ใช่หน้าต่างไหมนี่ผมไม่แน่ใจ
หรือว่าหินมันหลุด
นี่ไม่แน่ใจนี่ลักษณะตรงๆนะผมไม่รู้ว่ามีกรอบประตูมีกรอบหน้าต่างไหมตรงนี้นะครับซ้ายขวาฝั่งโน้นนี่ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ว่าที่นี่จะมีหน้าต่างไหมในสมัย
เต็มแต่ว่าผนังมันตรงกันนะ
ผนังตรงกัน ก็น่าจะเป็นที่สังเกตได้นะครับแต่ไม่รู้ว่ามีไม่มีไม่รู้นะเพราะว่ามันไม่มีหลักฐาน แต่ที่ผมสังเกตเห็นคือว่าไม่แน่ใจว่าการบูรณะ เกิดจากการบูรณะไหมเพราะมันมีหินทรายอยู่ตรงข้างๆด้วยระหว่างชั้นนี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจตอนนี้เขาบูรณะหรือเปล่าเนาะ ปกติเนี่ย จะมีลักษณะเป็นศิลาแลงเป็นหลักนะครับ ลักษณะการเรียงค่อนข้างจะมีความแข็งแรงมากนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ ข้างล่างนี่ผมค่อนข้างมั่นใจว่ายังมีอยู่ตั้งแต่เดิมนะครับก่อนบูรณะเพราะว่าลักษณะการเรียงนั้นมีความมั่นคงแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ก็ มันจะมีการบูรณะบางส่วนนะแต่ลักษณะสีแบบนี้ครับ ลักษณะการก่อแบบนี้นะครับเป็นการก่อที่มีการเรียงซ้อนทับกันสลับกันนะครับ ดูลักษณะก้อนนั้นนะเห็นไหมครับ มาลักษณะเป็นควายแบบนี้แล้วก็มีตัวมันกดลงมานะครับ มันทำให้เห็นที่มีน้ำหนักเนี่ยกดลงมาทับแล้วทำให้เกิดการแน่นนะครับแน่นมากนะ แล้วเท่าที่ผมเห็นข้างในเมื่อกี้นะครับ จะไม่ได้มีแค่หินชั้นเดียวนะมีหิน2-3 ชั้นเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะครับ อันนี้ลักษณะโครงสร้างของปราสาทที่เรียกธรรมศาลาเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับลักษณะเป็น ผนังของปราสาทด้านนี้นะครับด้าน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือทึบไม่มีหน้าต่างแต่เมื่อกี้แฟนผมก็บอกว่าเอาแล้วตรงนี้ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมตรงนี้มันมีเหมือนช่องหน้าต่างเลย แล้วฝั่งโน้นก็มีช่องหน้าต่างตรงกัน ไม่แน่ใจว่าเป็นช่องหน้าต่างหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้คือเป็นการศึกษานะครับเป็นการใส่ความคิดเห็นของตัวเองเข้าไปด้วยเนาะ เราก็ไม่ได้รู้จริงๆว่าสมัยโบราณนั้นเป็นยังไงแต่ให้ผมเดาก็คือว่าบริเวณรอบๆนี้นะครับ จะเป็นที่พักทั้งหมดนะเพราะตอนนี้คือเป็นเหมือนวัด เป็นเหมือนวัดนะครับแล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ที่พักของคนโดยรอบนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูข้างในนะครับ ว่าในปราสาทมีอะไรบ้าง ผมเห็นละนะ ฝั่งขวามือก่อนนะครับฝั่งขวามือที่ผมอยู่เนี่ย อันนี้จะเป็นหินทรายนะชัดเจนว่าหินทราย แล้วก็อันนี้เป็นศิลาแลงนะ เท่าที่ดูด้วยตานะครับ มันจะมีทั้งหมด3แถวนะแถว1แถว2แถว3 3แถวมีความหนาเนาะ ผนังกำแพงที่อยู่ฝั่งขวาเนาะไม่กำแพงนี่ ผนังของอาคารเนี่ยมันจะมีอยู่หินอยู่3ชั้นนะที่ผมเห็นเนี่ย1 2 3นะ ลักษณะการเรียง เมื่อผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้ก็จะเรียงซ้อนทับกันและไขว้กันอยู่นะครับไขว้กันอยู่นะซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณเมื่อ800ถึง840 ปีมาแล้ว ซึ่ง ยังหลงเหลือให้ลูกหลานได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับแล้วลักษณะถ้าเป็นกรอบประตูหรือด้านบนด้านข้างเนี่ยจะเป็นหินทรายนะ อันนี้คือประตูนะครับ อีกฝั่งเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามีประตูไหม นะอันนี้ไม่ชัวร์จริงนะครับว่ามีไหมนะครับ แต่ตามที่ผมเห็นข้อมูลเนี่ยตอนนี้คือไม่มีประตูนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมพามาดูนิดนึงนะ นะครับพอช่วงอยู่ใกล้ๆประตูเนี่ยก็จะมีหินทรายไม่หินทรายศิลาแลงเยอะหน่อยหลายชั้นหน่อยนะครับ ประมาณ3ชั้นนะครับ ที่ติดกับกรอบประตูตรงนี้นะ สังเกตอย่างหนึ่งคือที่ผมเห็นคือศิลาแลงเนี่ยจะเจาะรูไว้นี่ฮะ เจาะรูไว้หมดเลยนะครับ การเจาะรูเนี่ยเท่าที่ผมศึกษานี่คือใช้ในการไม้เสียบสอดนะครับแล้วก็ยกนะครับจะทำให้การยกง่าย แล้วสังเกตตรงนี้นะครับมี ศิลาแลงถึง1 2 3 3ชั้น4ชั้น5ชั้นนะครับ เหมือนกับว่ามันลักษณะเป็น คือ เป็นการสร้างความแข็งแรงอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่าทำไมมันบางจุด5ชั้นบางจุด3ชั้นนะ แต่ว่าที่รู้ๆคือบริเวณกรอบหน้าต่างเนี่ย จะเป็นลักษณะเป็นหินทรายนะเป็นหินทรายนะครับในหินทรายหมดเลยนะครับหินทราย นะครับเป็นหน้าต่างนะหน้าต่าง นะครับลมเย็นมากนะครับแล้วก็ ผมสังเกตอย่างหนึ่งคือลักษณะเป็นเนี่ยครับ ลักษณะเหมือนโดนของแข็งนะครับลายๆนะ เหมือนกับการพยายามจะสกัดหรือแกะอะไรนี้ผมก็อีกไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า คนโบราณหรือบรรพบุรุษของเราเนี่ย เขาทำไว้ทำไมนะครับ อันนี้อยู่บริเวณตรงกลางของปราสาทจะเป็นหินทรายทั้งหมดนะครับ ก็ เห็นมีข้อมูลบอกว่าจะมี เทวรูปนะครับที่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ด้านในนะครับเพื่อให้ผู้คนที่เดินทางมานะครับ มาสักการะบูชานะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ศาสนาเกิดจากความกลัวของมนุษย์นะครับมนุษย์ก็คือสร้างศาสนาขึ้นมาเพื่อให้ขจัดความกลัวลดความกลัวลงมานะครับ ที่ผมสังเกตเห็นนะครับ บริเวณตรงนี้คือเหมือนจะเป็นของเก่านะของเก่า อันนี้คือของใหม่ <laughs> ชัดเจนนะรอยนะรอยนี่ของใหม่นะน่าจะเกิดจากการบูรณะ ส่วนตรงนี้ก็น่าเป็นของเก่านะเป็นลักษณะเป็น หินทรายนะ ปราสาทแห่งนี้ก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้ศิลาแลงนะครับในการก่อสร้างนะก่อสร้าง นี่เป็นอีกปราสาทหนึ่งนะครับที่ผมสนใจจะเข้ามาศึกษาหาความรู้นะครับ ถามว่าแล้วการสร้างปราสาท ที่เรียกว่าธรรมศาลานี้นะครับ สร้างทำไมนะครับ ในสมัยโบราณจะมีการเดินทาง ระหว่างเมืองนะครับ โดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆอย่างยโสธรปุระไปที่วิมายหรือวิมายะ และแต่จะเรียกนะครับ ตามข้อมูลโบราณคดีนะครับ ในระหว่างนั้นในทุกๆ1วันก็จะมีการพักของการเดินทางนะครับ แสดงว่าในส่วนของการเชื่อมระหว่างเมืองนะครับ เมืองโบราณเหล่านี้ เมืองใหญ่ๆอย่างนครยโสธรปุระไปที่เมืองพิมาย เป็นการ คมนาคมเพื่อนะครับเยี่ยมญาตินะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูประวัติศาสตร์ปี ต่างๆ ตามโบราณคดีที่เราได้ศึกษากันมาเนี่ย เป็นญาติกันทั้งหมดนะครับ ในภาคอีสานตอนล่างนะครับ นั่นหมายความว่ากษัตริย์ในสมัยโบราณ ก็จะมาเยี่ยม ญาตินะครับ ในท้องที่ต่างๆ หัวเมืองต่างๆ ประชาชนก็ใช้เส้นทางที่ในการคมนาคมนะครับ ในการคมนาคมเดินทางเพื่อทำการค้านะครับ เดี๋ยวผมมาดู จุดตรงอื่นเพิ่มเติมนิดนึงว่าทำไมตรงนี้ผมเห็นมี รั้วด้วยนะไปดูนิดนึงครับ แล้วมีอิฐแดงด้วยนี่ผมไม่แน่ใจอิฐแดงเนี่ยมาทีหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะมีอิฐแดงด้วย อันนี้คือ เป็นเหมือนรั้วเลยครับ เนี่ย เป็นหินเป็นศิลาแลงนะ เอามาตั้งเป็นรั้วหรือเอามาตั้งเป็น ทิ้งไว้หรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ลักษณะเป็นรั้วรอบเลยนะครับเนี่ยไปนู่นเลยฮะไปนู่นเลย อันนี้ก็เป็นบริเวณของปราสาททั้งหมดนะครับ รั้วรอบนะครับ เดี๋ยวผมลองเดินดูนะ รั้วรอบเลยเนี่ย แต่ว่ารั้วที่เห็นนี่คือเป็นลักษณะเป็น ศิลาแลงเป็นหลักเลยนะศิลาแลง เนี่ยตัดเป็นลักษณะเป็นรูปทรงที่เข้ามุมเข้าฉากด้วยเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ย รอบเลยนะนู่นนะไปถึงนู่นเลยครับ ไปถึงนู่นเลยนะ รอบๆตัวปราสาทก็จะมีกำแพงล้อมด้วยนะ ซึ่งกำแพงล้อมที่ทำด้วยจากศิลาแลง ทั้งหมดนะครับเท่าที่เห็นไม่มีหินทรายปนเนาะเนี่ย นี่ครับคนสมัย โบราณ 800 ถึง 840 ปีนะครับด้วยภูมิปัญญาของเขาสร้างเหล่านี้ไว้เป็นศาสนสถานนะครับไว้ ตั้งเทวรูปที่พวกเขามีความศรัทธา นะครับ นี่ครับไปถึงนู่นเลย ผมเริ่มเห็นกองหินทรายแล้วก็ศิลาแลงที่เหลือจากการบูรณะเนาะตรงนี้ นะครับตรงนี้ อันนี้คือ ส่วนไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นหินทรายเลยนะครับก้อนใหญ่มากนะก้อนใหญ่มากนะ เนี่ยครับก็เหลือจากการบูรณะนะครับเป็นกองหลายสิบก้อนอยู่ตรงนี้นะเป็นศิลาเป็นหินทราย นี่ครับ แล้วก็ไม่มีการแกะสลักอะไร แต่ลักษณะบางก้อนก็จะมีลักษณะเป็นแกะลายบ้างแต่ยังไม่เรียบร้อยนะแกะ ลักษณะเหมือนสกัดอะครับสกัดนะอย่างนั้นนะสกัด เหมือนอย่างนั้นสกัดแต่ว่าก็ไม่เรียบร้อยตอนนี้มันจะมีร่อง นะครับเหมือนร่องริมอะไรสักอย่างตรงนี้เนาะ ร่องริมก็เหมือนลักษณะเป็น วู้ขนลุกเลยครับขนลุกเลย ผมเห็นอะไรนะรู้ไหมเนี่ย คือผมเคยดูปราสาทนครวัดที่เป็นสารคดีเนี่ยเขาใช้เป็นลักษณะเป็นเหล็ก ตัวไอเนี่ยนี่หัวตัวไอนะครับ หัวตัวไอมันจะมีฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ลักษณะเป็นนี้ครับเป็นหัวตัวไอ นะครับเป็นลักษณะนี้เนาะแล้วจะเข้ารูปแบบนี้ ก็จะยึดแล้วก็จะมีเหล็กนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสมัย เขมรโบราณเนี่ยเป็นสมัยที่มีการใช้เหล็กแล้วนะ เขาใช้เหล็กในการสกัดแล้วก็ใช้เหล็กตัวไอเนี่ยในการที่จะต่อนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับในคลิปผมเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นรูปตัวไอในการยึดหินนะครับสองก้อนและสองฝั่งให้เกิดความแน่นนะครับสังเกตทำไมต้องรูปตัวไอเพราะว่าเวลาใส่ตัวไอปุ๊บเนี่ยการที่ให้ขนีหินจะแยกขยับออกจากกันเนี่ย มันยากนะครับมันยากซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สุดยอดมากนะครับ สิ่งที่เห็นอย่างนึงคือเขากำลังเนี่ยเหมือนเป็นการตัดแต่งหินเพื่อให้เข้าช่องนะครับเพื่อให้หินเกิดการล็อกกันเห็นไหมฮะ นะครับเกิดการสกัดเนี่ยต้องรีบมันเป็นร่องนะครับลักษณะนี้เพื่อเวลาที่หินอีกก้อนหนึ่งมาประกบตรงนี้มันจะได้แน่นนะครับได้แน่นนะครับ นั่นอีกก้อนหนึ่งนะฮะนั่นอีกก้อนหนึ่งนะครับ ลักษณะเป็นฉากเพื่อที่ให้หินอีกก้อนหนึ่งมาลงพอดีนะครับซ้อนทับกันพอดี นะครับอันนี้คือแต่ที่ผมขนลุกคือผมไม่คิดว่าจะเห็นอันนี้นะผมไม่เห็นนี่เฉยเลยตัวไอเนี่ยฮะตัวไอเหล็กตัวไอนะครับ เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นต่อนะดูนะว่ามีผมเห็นอะไรอีกนะครับ นี่ก็เป็นหินทรายเนาะหินทรายอันก็เป็นรั้วปราสาทถึงโน่นเลยถึงโน่นเลยนะถึงโน่นนะถึงโน่นนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วผมจะเห็นอะไรอีกนะผมจะดู นี่ครับ เนี่ยลักษณะของ การสกัดหินเพื่อที่ให้เกิดเข้าร่องพอดีนะครับเข้าร่องพอดีเนี่ย เท่านั้นเลยครับเนี่ยแล้วจะหินจะเจาะรูที่ผมอธิบายไปเรียบร้อยเมื่อสักครู่นี้ว่าเขาเจาะรูเพื่อที่จะให้ในการยกง่ายนะ นี่ก็เหมือนกันนะ การสกัดนะครับเพื่อให้เข้าร่อง ผมเห็นอีกชิ้นหนึ่งนะลักษณะเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็มีรูนะ มีรูตรงกลางแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนว่าลักษณะ เป็นหินทรายที่สกัดเป็นรูปนะครับแต่ยังไม่ลักษณะเป็นทับหลังเนาะลักษณะเป็นลักษณะการสกัด เป็นแนวเส้นเฉยๆนะครับเท่าที่ผมเห็นตรงนี้นะ นี่ครับ เนี่ย ครับ เนี่ยฮะลักษณะเป็นเส้นเป็นระดับเป็นระดับแบบนี้ นะครับอันนี้คือ3ยี่อยู่3ชิ้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนปราสาทเพราะว่าทางกรมศิลป์ได้บูรณะไปแล้วเราก็ไม่รู้จริงๆว่าอยู่ตรงส่วนไหนนะ เราก็มาศึกษาตามความรู้ที่เรามีนะว่าเขาทำอะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นลักษณะเป็นสกัดเป็นรูปอะไรนะการสกัดของเขาเนี่ยผมเริ่มเห็นแล้วพอเราคอยพินิจพิเคราะห์พิจารณาจะเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เนี่ยครับลักษณะของลายต่างๆเกิดจากการสกัด นะเหมือนช้างเลย ช้าง ไม่ใช่พญานาคช้างครับช้าง นี่ช้างจริงๆเนี่ยช้าง นี่งวงช้างเนาะ นะงวงช้าง อันนี้ไม่รู้ว่าสกัดเสร็จยังแต่ว่าช้างแน่นอนนะตอนนี้เท่าที่เห็น นะครับลักษณะการสกัดเป็นร่องนะครับทำเป็นรูปเป็นร่าง อันนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่ง มันดอกบัวบานเลยครับ เห็นไหมเนี่ยกลีบบัวเห็นไหมครับนั่นอ่ะ3ชิ้นนี้นะครับน่าจะเป็นชิ้นอยู่ด้วยกัน นะครับ ดูนะครับในลักษณะเป็น บัวฮะบัวนะครับเนี่ยกลีบบัวเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย มีอยู่3ชิ้นนะ3ชิ้น นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง เหมือนกับเจ้าที่เขาก็วางรวมๆกันไว้อันนี้ก็ลักษณะเหมือนกันการล้ำแกะสลักอะไรบางอย่างแต่ยังไม่เรียบร้อยเลยเป็นแค่ลายเส้นนะ นี่ชัดหน่อยอันนี้ก็ไม่รู้เป็นรูปอะไรนะครับ อันนี้ก็ลักษณะเป็นสัตว์ในทาง โบราณอย่างหนึ่งแหละแต่ไม่รู้คืออะไรตรงนี้นะครับแต่ลักษณะเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วนะครับเป็นทำจากหินทรายนะ หินทรายก็จะมีลักษณะเป็นแก้วอยู่ข้างในแล้วเป็นลักษณะเป็นเม็ดทรายแล้วมีแก้วอยู่ข้างในนะครับ มีความมันวาวนะครับลักษณะเป็นสะท้อนแสงนะหินทรายเอามาแกะนิยมมาแกะในสมัยโบราณ นี่ก็เหมือนกันครับเนี่ยแกะ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นรูปอะไรนะครับ ดูแล้วเราดูเฉพาะตัวปราสาทเนี่ยพอเรามาดูจริงๆด้านล่างเนี่ยมีอะไรที่น่าศึกษาเยอะแยะหมดเลยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจมาที่ปราสาทห้วยแคนมาศึกษาโบราณคดี ต่างๆนะครับ ก็มาศึกษาได้นะครับก็มีปราสาทจะมีความสวยงามจะมีความขลัง สำหรับคนอนุชนรุ่นหลังๆ ได้ศึกษานะครับ เพื่อนๆครับผมตั้งข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือว่า ตัวปราสาทอยู่นู่นถูกไหมครับ แล้วก็ที่ผมพาไปสักครู่นี่คือเป็นรั้วฝั่งนู้นนะครับ ลักษณะมาถึงตรงนี้นะรั้วแล้วก็ หินกองนี่เป็นหินที่หลงเหลือจากการบูรณะเนาะ ที่ตั้งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือมีบ่อน้ำตรงนี้ด้วยนะ สมัยโบราณเขาเรียกว่าบาลายนะบาลายคือบ่อน้ำ ที่อยู่กับศาสนสถานนะครับหลายๆที่ ผมจะพยายามจะลองหาดูว่านี่มันเป็นบ่อโบราณไหมจริงไหมนะครับโดยปกติเนี่ย บ่อโบราณลักษณะนี้จะมี ศิลาแลงรอบเนาะ เดี๋ยวผมลองดูสังเกตว่ามีศิลาแลงไหมนะลองดูนะครับผมจะพาดู ศิลาแลงคือลักษณะเป็นขั้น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 นี้ลงไปนะครับผมเคยเห็นนะครับทั้ง บาลายปราสาทเมืองต่ำก็เป็นลักษณะนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมยังสังเกตอยู่ว่ามีไหม หรือว่าบ่อนี้เป็นบ่อใหม่นะครับถ้าใครรู้ว่า ตรงนี้เป็นบ่อใหม่หรือบ่อเก่าช่วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้เก็บเป็นความรู้เป็นข้อมูลนะครับ สำหรับปราสาทแห่งนี้นะ เดี๋ยวผมขอสังเกตก่อนนะครับ มีหินมีอะไรไหมดูก่อน อ๋อมีจริงๆนะครับเป็นบ่อเป็นบาลายโบราณจริงด้วยนี่ครับ เนี่ยศิลาแลงเนี่ยฮะเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยศิลาแลงเนี่ย ศิลาแลงนะครับเนี่ย เป็นบ่อศิลาแลงนะครับรอบๆนะครับ คือโดยปกติแล้วเท่าที่ผมไปเห็นบาลายมาหลายๆปราสาทเนี่ยบาลายจะก่อศิลาแลงเป็นขั้นบันไดที่ผมบอกนะครับลงไปข้างล่างนะครับ แล้วถามว่าบ่อน้ำลักษณะนี้ ตาม ข้อมูลบอกว่ามีไว้สำหรับทำพิธีทางศาสนาแล้ว ตรงนี้ชัดเจนนะครับนี่ตรงทาง ลงบ่อไปบ่อน้ำนะผมเห็นศิลาแลงแล้วนี่ครับ ศิลาแลงเนาะนี่ก้อนหนึ่งเนาะ นั่นหมายความว่ารอบๆเนี้ยให้ผมคิดเอาเองเนาะอันนี้ต้องบอกว่าผมสันนิษฐานเอาเองน่าจะมีรอบศิลาแลงรอบแหละนะครับเหมือน เขาเรียกอะไรบาลายทั่วๆไปที่เราเคยเห็นในปราสาทขอมต่างๆนะครับ หลังจากที่ผม เยี่ยมชมปราสาทโดยรอบเดินโดยรอบแล้วนะครับ ผมก็มีการถ่ายภาพมุมสูงผมอยากจะรู้ว่า โดยรอบๆปราสาทแล้วเนี่ย มีภูมิประเทศเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปสังเกตเห็นลำห้วยนะครับ อยู่ไม่ห่างจากตัวปราสาทมากนักนะครับซึ่งมองเห็นได้นะ ลำห้วยตรงนี้เท่าที่ผมดูจากแผนที่ก็คือห้วยแคน แล้วก็ถัดจากห้วยแคนก็จะมี ลำตะเคียนนะครับไม่แน่ใจห้วยตะเคียนหรือลำตะเคียนที่คนเขาที่นี่เขาเรียกกันนะครับ ลำตะเคียนกับห้วยแคนนี้ ก็ จะไหลลงสู่ลำน้ำมาดนะครับ จากลำน้ำมาดก็จะไหลไปสู่แม่น้ำมูลนะครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งคือว่า จุดที่ตั้งปราสาทเนี่ยมีภูมิประเทศที่เหมาะสมนะครับมีแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคสำหรับคนเดินทางนะครับ เป็นความชาญฉลาดของบรรพบุรุษของเราอย่างยิ่งนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นายโต้รุ่งพามาที่ปราสาทห้วยแคนตำบลห้วยแคนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ โดยสรุปก็คือว่าปราสาทห้วยแคนเป็นหนึ่งใน 121 ปราสาทนะครับที่สร้างจากตัวพระนครไปที่เมืองต่างๆนะครับ แล้วมีทั้งหมด 17 ปราสาทนะครับจากยโสธรปุระหรือนครธมมาที่ ปราสาทพิมายนะครับ ปราสาทห้วยแคนอยู่ระหว่าง นครธมกับปราสาทพิมายนะครับ และจะมีปราสาทเรียกปราสาทน้อยประมาณ 17 ปราสาทนะครับ อยู่ระหว่างเส้นทางของที่เรียกว่าราชมันคลานะครับ ข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้นะครับ ผมได้มีการสืบค้นนะครับ จากข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะครับ ข้อมูลโบราณคดีนะครับ จากหนังสือทั้งตำราภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูล ธรรมศาลาที่เรียกว่าบ้านมีไฟหรือ firehouse เนี่ยสร้างมาเพื่อประดิษฐานเทวรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อที่จะให้คนเดินทางนะครับ มาสักการะนะครับ สร้างขวัญกำลังใจในการเดินทาง ระยะทางของแต่ละธรรมศาลาเนี่ยห่างกันประมาณเดินทางมา1วันนะครับ เท่าที่ผมเช็คก็คือประมาณสักประมาณโดยเฉลี่ย 21 กิโลเมตรนะครับต่อหนึ่งที่นะครับ ต่อหนึ่งสถานที่ที่ผมได้ศึกษาข้อมูลมา ก็นี่เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ หากเพื่อนคนไหนมีคอมเมนต์นะครับ มีคำแนะนำอะไรก็สามารถแนะนำผมได้นะครับ ผมยินดีนะครับ เพราะผมชอบที่ศึกษาเรื่องปราสาทโบราณแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ท่ามกลางปราสาท มากกว่า 69 ปราสาทนะครับ เฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์ แต่นี่คืออยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งไม่ห่างจากที่ผมอยู่มากนักนะครับ ห่างแค่ 12 กิโลเมตรแค่นั้นเอง ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องของนายโต้รุ่งโดยตลอดนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ